แชร์พิกัดที่พักฮ่องกงที่ไปไปมาล่าสุดแล้วรู้สึกว่าเอ้ยประทับใจนะ เพราะว่า หนึ่ง ห้องสะอาดเอ็ม
ใกล้
ที อาร์ แบบระยะเดินไปได้มีเซเว่นใกล้ๆ แล้วก็ฝากกระเป๋าได้แจ็คพอตของไปกับเพื่อนคืออะไรรู้ปะความที่
แต่ ด้วยความ
hotel เนี้ยค่อนข้างใหม่แล้วก็อยู่ริมแม่น้ำเราก็เลยจองด้วยความหวังที่ว่าเฮ้ยจะได้เห็นวิวแม่น้ำปึ้งก่อสร้างจ้ะไม่เป็นไรหลักๆ
สรุป แต่ไม่
คือห้องสะอาดไม่มีแมลงอะไรมากัดก็โอเคละเผื่อใครจะมาจองตามแล้วอยากได้วิวแม่น้ำเนี่ยอาจจะต้อง
อันนี้
recheck กับทางโรงแรมนิดนึงมีไดร์มีตู้แขวนผ้ามีตู้เย็น
แต่ไม่มีน้ำให้นะ
ปายชอบห้องน้ำมากสะอาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็แบ่งสัดส่วนชัดเจนมี rain shower ให้
แล้วชมพู
หอมมากไม่ต้องเตรียมมานะใช้ของที่นี่แหละสายฉีดก้นนะทุกคนอุปกรณ์พื้นฐานอื่นๆก็คือมีให้ครบ
ไม่มี แต่
หัวปลั๊กก็คือเป็นสไตล์ฮ่องกงเลยแนะนำว่าเอาหัวแปรงแบบนี้มาด้วยนะ อีกเรื่องถ้าใครของเยอะกระเป๋าใหญ่อะที่วางกันดีๆเพราะพื้นที่ค่อนข้างแคบอย่างที่ชอบของที่เนี่ยคือโรงแรมค่อนข้างใหม่แล้วก็สะอาดมากๆแบบอันนี้คือ
manage อีก
reception นะกระเป๋าก็เอามาฝากได้ตรงนี้เลยแสงก็สวยเรา
ลิฟต์
fit check ทุกวันที่เนี่ยเขาจะมีชั้นส่วนกลางให้เราแบบมานั่งพักผ่อนแล้วก็เติมน้ำกินอะไรได้ออกมาข้างหน้านิดนึงก็จะเจอเซเว่นมา
และที่ เดิน เดิน
ห้าร้อย เมตรก็จะเจอ เอ็ม ที อาร์สถานีนี้ค่อนข้างใกล้แหล่งที่เที่ยวเลยเราลองกดเช็คให้ใน
สถ อันนี้
Agoda ล่าสุดห้อง type เราจะราคาประมาณนี้เลย